เพราะว่าเป็นแรสก็เลยใช้มือเปล่าต่อยไหนแค่แน่จริงไหนลองใช้มือเปล่าหน่อยเจอหน้าอย่าวิ่งก็เข้ามาอย่าให้พูดต่อยก็ใช้ได้ตอนนี้ทำไมเสียงอ่อยแม้แต่เอลสูพี่ก็ส่งเข้านอนฟอเรนเจอพี่ยังต้องสวดอ้อนวอนพี่ทำน็อกหลับยาวไปยันเทพยอนอ้าวหลับกันซะละยังไม่ทันกด ulti เลยผ่านมาแล้วหกปี ROV ก็มีฮีโร่ใหม่ๆเข้ามามากมายถึงจะดูโหดมากขึ้นแค่ไหนแต่สำหรับแรสมันก็งั้นๆ
มานี่แล้วแกจะเวอร์เพื่อ ได้ได้น้องได้ได้ลิงได้ลิงน้อง เวอร์ เอาถ่ายสองงี้ถ่ายสองอย่างนี้ถ่ายสองครับผมบอกเลย แล้วแกจะแรงเพื่อ เออ พี่ปาผมปรึกษาหน่อยถ้าผมอยากหาสปอนเซอร์แบบ ร้านคูปองอะไรอย่างเงี้ย ร้านคูปองแล้วผมต้องไปเสนอเขาอ่ะ หรือต้องทำยังไงอ่ะ มีอะไรโฆษณา ใช่หรอโอ้ทำไมมันนานขนาดนั้นน่ะ
นักสู้ตัวจริงมาแล้ว
จะดึงกูปะเนี่ย แล้วแกจะเวอร์เพื่อไม่โดน
ขอเช็คระยะหน่อย
แล้วแกจะเวอร์เพื่อ แล้วแกจะเวอร์เพื่ออะไรนี้อ่ะ
ขอเช็คระยะหน่อย
คืออยากได้ skin นี้มากเลยไงถ้าไม่มาตอนนี้ไม่รู้จะมาตอนไหนอีก เรามันคนงบน้อย
รอที่จะอัดหน้าพวกเจ้าไม่ไหวแล้ว
ไปช่วยฮันจะให้ช่วย offlane หน่อยเว้ย ส่วนมากก็เห็นคนเน้น YouTube เหมือนกันนะ แต่ผม Facebook ผมว่าก็โอเคอยู่นะ
ลองชิมดิ
หมายถึงยอดผมมันก็โอเค
ขอเช็ค
เรื่อยๆเนาะเดี๋ยวเรื่อยเดี๋ยวก็เข้าเนาะ เวอร์
ขอเช็คระยะหน่อย
มานี่แล้วแกจะเวอร์เพื่อ ผมจ้องที่เปาดูนางเติมจนได้อ๋อ ผมไม่มีตังเติมขนาดนั้นนะดิ อย่าเล่นเยอะอย่าเล่นเยอะน้องได้ไปแล้วพอได้แล้วพอ เล่นเยอะเดี๋ยวเสีย เดี๋ยวพี่ไปอยู่น้องพี่ไปอยู่พี่ไปอยู่พี่มี ulti flicker เล่นได้นะ ช้าไปหน่อยวะได้ได้น้องได้ได้ลิงได้ลิงน้อง เวอร์ เฮ้ยจ่ายหมดแล้วจ่าย ulti ไปแล้วสวยขย้ำหัวขย้ำหัวมันขย้ำหัวมัน สวย
เขานี่แหละคือท่าไม้ตายของข้า
เวอร์โอ้โหมวยมันเวอร์ไง ไม่ต้องพูด เอ้าโดนเฉยน้องพี่ตาย <laughs> หิวหิวไง
วิ่งเบาๆวอร์มร่างกายก่อนสู้สักหน่อย
มามึงกับกูใครจะทนได้นานกว่ากันมา ลาดคีป <laughs> สวัสดี
Your tower has been destroyed.
สวัสดี สวัสดี ไอพี่ไม่ได้ไปล่างนะ
Enemy onslaught.
ขอเช็คระยะหน่อย
ลุงเติมล่างแหนติดกลางไงเมื่อกี้เลยไม่ได้เติม
นักสู้ตัวจริงมาแล้ว
เข้าใจบัวเข้าใจบัวถ้าไม่ติดกลางเมื่อกี้ไปเติมแล้ว
ลองชิมดิดู
และแกจะแรงเพื่อ
An enemy
หวยน้องวิ่งมาทางนี้พี่รอรับอยู่ วิ่งมาทางนี้น้องวิ่งไปทางโน้นพี่รับไม่ถึง
An ally has been defeated.
แตกว่ะ และแกจะแรงเพื่ออะไรเนี่ยและแกจะแรงเพื่ออะไร
Enemy. ขอเช็คระยะหน่อย
เล่นด้วยโอเคน้องเกมหน้าพี่ล็อกให้เองเลย ติดแก๊กดึงอ๋อโอเคโอเค พี่จองให้เองเลยนะเกมหน้าเตรียมตัวเลยนะ
ขอเช็คระยะหน่อย
มาโชว์ป่าตึงๆเลยนะ พี่จะชวนเองมาเลย ผมดู ขอ supporter ไงเออ พี่ก็ต้องแข่งเข้ามา ผมไงประจำ อะไรคือประจำ
วิ่งเบาๆวอร์มร่างกายต่อสู้สักหน่อย
ลิงลิงอยู่ตัวเล็ก ลิงอยู่บับแดงอ่ะ เอาถ่ายสองงี้ถ่ายสองอย่างงี้ถ่ายสองครับผมบอกเลย และแกจะแรงเพื่อ เออ แล้วแกจะแรงเพื่ออะไรอ่ะ ปตาคนเดียว
Nice assist.
ทำบนเลยได้ทำบนเลยได้ยาวไป ยาวไปน้องยาวไป
Shut down.
ทางวะเฮ้ยฟ้าฟ้าฟ้า ซ้อนอยู่ เอลสุอยู่ในพุ่มเจ็บจัดห้าสิบเปอร์ แก๊กอยู่ในพุ่มโดนเป็นหนึ่งหมัดเอาดักได้นะน้อง ไม่น่าติดเคิร์ดหรอกมั้ง แชทเหงาเกินเออ รอมานี้น้องรอรอมาทางนี้
ขอเช็คระยะหน่อย
โป้ไม่โดนเนี่ย โดนหนึ่งหมัด เปิดดักเลยเปิดดักเลย แค่ช่องแชทคุยกับพี่พี่ก็มีเรื่องคุยแล้วนะตรง
ขอเช็คระยะหน่อย
ถ้าไม่คุยกับพี่พี่ก็ไม่รู้จะคุยอะไร ก็จะแบบ stream ก็จะดูแบบหงอยๆไง เพราะพี่ชอบพูดอยู่แล้ว พี่ชอบเบ้าอยู่แล้วว่า แล้วแกจะแรงเพื่อ <laughs> โดนดูด
An ally has been defeated.
แล้วแกจะแรงเพื่ออะไรเนี่ย เฮ้ยมั่ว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 เกิน มันดูดไปแล้วน้องไม่ต้องกลัว รวมรวมแพนด้าเข้าหลังเฮ้ยเอาป้อมก็ได้ เจ็บ สวยน้องได้ป้อมแล้วกลับมาช่วยหน่อยนะเจ็บ
Has destroyed a tower.
โอ้โหหลบทัน
An
สวย
been defeated.
ย้ำกระหม่อมมันน้องย้ำกระหม่อมมันโอ้ไม่ทันมันลงหลังก็ได้ในพุ่มในพุ่มในพุ่มมี ในพุ่มซ้ายมี สวยสวยสวยไปช่วยมาเขาหน่อยน้องเออดู minimap เยอะๆแล้วแกจะแรงเพื่อ
Double kill.
เดี๋ยวข้าเอาอีกแป๊บหนึ่ง รอข้าเอาอีกก่อน แล้วแกจะโยนเพื่อ มวยโยนครับอยู่ล่าง <laughs> ว้าว
ศึกนี้ข้าจะกวาดเงินรางวัลให้เรียบ
A few moments later.
ขอเช็คระยะหน่อย
แล้วแกจะแรงเพื่อ <laughs> แล้วแกจะแรงเพื่อ นะ ดูไว้เล่นสบายแล้วน้องลาดกระโดดดิโอ้โหไม่มี assist ใครเลยเนี่ยเห็นปะเนี่ย มามังกรเนี่ยมา
ขอเช็คระยะหน่อย
เนี่ยพี่ทำให้ฮายาเตะเล่นสบายเลยนะเนี่ย ไม่ไม่มีพี่เนี่ยฮายาเตะไม่สบายขนาดนี้นะบอกตรง พุ่มหน้าเราอ่ะเออ เกี่ยว เอามาขโมยเลือดพี่ไปทำไมเนี่ย ลิงมันหลอนละ
An enemy has been defeated.
มันเห็นมันเห็นมันเห็นนะโห
คือท่าไม้ตายของข้า
สวย ดูดูไม่ได้ดูเลยดิ sorry เอาไปหนึ่งหมัด
ขอเช็คระยะหน่อย
แล้วแกจะแรงเพื่อแล้วแกจะแรงเพื่ออะไรเนี่ย
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Your team has
สวยว่ะหมดตี้เลยว่ะเอสเลยว่ะ
ally has been defeated.
เอชเอาล่างดิน้องเอาล่างดิน้อง
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. Your team
สวยเอากลางก็ได้นะเอากลางก็ได้นะ
นักสู้ตัว
ไม่มีอะไรทำเอากลางก็ได้นะ มามามาเอากลางเอากลางก่อน ถ้าจบได้ก็จบ จบได้ก็จบน้องชาย สวยเออดีดีมาเปาเข้าเกมเลยน้องโอ้ยไม่ใช่ไอ้วันเชนวย วันเชนวยเข้าเกมเลยน้องชายเดี๋ยวพี่ชวนนะ
รบกวนยื่นหน้ามาให้เช็คระยะหน่อย
ถ้าไม่เข้ามาใกล้เดี๋ยวไม่ได้ระยะต่อย
วัดกันแบบ real ass ก็มาเช็คระยะหน่อย
หมัดเท้าเข่าศอกทำให้นายเสียงการต่อสู้ก็คือการฝึกฝน การฝึกฝนก็คือการต่อสู้